สวัสดีครับ เอาเราเดินไม่ได้ด้วย <gasps> มันตื่น สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Garten of Banban นะครับ เย้ ซึ่งก็ภาค 3 เนี่ยเพิ่งออกมาเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ถ่ายไปเลย แล้วก็ภาค 3 เพิ่งลงภาค 4 โฆษณาแล้วเรียบร้อย <laughs> ก็ภาคนี้ก็ไม่ฟรีเหมือนกันนะครับ ก็เสียเงินเท่ากับภาค 2 เลย งั้นก็ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ เย้ อันดับแรก น่าจะเหมือนเดิมใช่ไหม เหมือนเดิมครับ คลิกไปเรื่อยๆ โอ้ เก้าอี้หาย มันมืดลง มีภาพวาด โอเค แล้วไงต่อ โอ้ ที่เราครั้งที่แล้วที่เราภาค 2 ที่เราตกลงมาจากข้างบนนู้นใช่ไหม โอ้ นี่ตัวใหม่หรือเปล่า The Naughty One <laughs> บอกว่า อ๋อ เป็นตัวอยู่ในนี้ เป็นลูกเขาเหรอ ให้ทำการบ้านให้เสร็จ แล้วก็ทำตัวดี ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะจอยกับเรา Queen บาเซเลีย บอกว่ากระโดดให้มาก กระโดดให้มาก ให้มากเท่าที่ต้องการ แต่อย่าอะไร conclusion โอเค เราต้องสำรวจที่นี่ก่อน เป็นพื้นที่ใหม่เลยอะครับ เสียงบันบันมาอีกแล้ว ใช่ไหม บันบันชัวร์เลย
Glad to see you've made it.
ยินดีด้วย
How you did it.
ที่ อะไรสักอย่าง
Then again, you are the giant spider,
ที่เห็นว่าคุณทำได้
so I guess I shouldn't be surprised.
ต้องอะไรใจแอนเอลิโอลิฟนั่นเห็นอะไรอยู่ข้างหน้า
Also, again, I apologize for hitting you over the head.
แล้วก็อีกขอ
In fact, it is for this reason that I believe you should not meet face to face.
โทษ อีกครั้งที่ตบ หัวคุณนะ แล้วก็
You see, for whatever reason, I'm prone to fighting
อะไรอ่ะ ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมแปลไม่ได้ เพราะว่ามันไปเร็ว จริงๆบางครั้งก็แปลไม่ออกจริงๆ
and I never want to them again.
ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ไปแปล Google Translate ละกันนะครับ เพราะว่า
That way I can
ผมเล่นไปเนี่ยมันแปล Google Translate ไม่ได้
being a danger. We are currently on the lowest floor and remain active before everything went wrong.
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นล่างสุดเลยเหรอ
There are many floors below us, but they all remain closed and abandoned.
เรามีหลาย ฟลอร์ เรามีหลายชั้นเตะเก้าอี้รอแล้วกัน
I So just make Sure not to fall.
งั้นก็หวังว่าจะ ไม่ตกนะ
As for your children,
แล้วก็ สำหรับลูกเราเห
I don't know exactly where they're being kept,
รอ ฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ ไหนแต่
but I know someone who does.
ฉันรู้ว่าใครทำ
Head to the aquatic sector.
อะไรอะ ต้องไปที่ Aquatic Center ไหน
That's where he resides.
ตรงนู้นเหรอ เดี๋ยวหา2แบตเตอรี่เพื่อเจ้าโดรนใช่ไหม Aquatic Sector ตรงนี้ ใช่ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เราก็ต้องไป ถ้าหันหน้าทางนี้ Aquatic Sector ก็น่าจะเป็นฝั่งขวา งั้นเดี๋ยวเขาบอกให้เราหาแบตเตอรี่ ผมเห็นตอนแรกเหมือนมีอันนึงอยู่ข้างบนนั้นใช่ไหม อ่ะ ภาคนี้เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยก็คือมันก็จะความยาวพอๆกับภาคที่แล้วนะ น่าจะนานกว่านิดนึงอะประมาณ10 นาทีแหละมั้ง น่าจะนานกว่าหน่อย อีกอันนึงก็น่าจะอยู่ในนี้แหละ ใช่ปะ ใช่ครับ โอเค มาแบตเตอรี่มีโน้ตด้วย ฉันรู้ตลอดเลยว่าฉันเป็นคนที่ไม่มีโชค แต่มันเป็นอะไร New Standard แล้วผมก็ขี้เกียจอ่านแหละ <laughs> เพื่ออะไรไม่รู้ มา เราต้องเอาโดรนเรามาก่อน จากนั้นเราก็ใช้ตรงนี้ใช่ไหม ชึบ ไปเลยครับโดรน โอเค อีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ มาตรงนี้ละกัน เสร็จแล้วเราก็ให้มันไปอยู่ตรงนั้น ชึบ ประตูนี้น่าจะเปิดนะครับ โอ้ เรายังไม่ได้ใช้ลิฟต์เลยอะเดี๋ยวนะ โอ้ ห้องนี้ เสียงบันบันมาอีกแล้ว <laughs> ขี้เกียจฟัง
It just hit me that you need a key card to operate a cable car.
เราต้องใช้
Shouldn't be too hard to find one.
คีย์การ์ด นี่ คืออะไร
Literally everyone had a copy. It's how you'd get from station to station.
เก็บได้ด้วย สีเทียนเหรอ เก็บไปทำไมอ่ะ เอาเก็บได้อันเดียว โอ้มันเป็นสีเทียนที่ตกตามพื้นนะครับ ตอนนี้เรามี3อัน 4อัน โอ้ มีคีย์การ์ด มีโน้ตด้วย ถึงคุณแม่ เจ้าแมงกะพรุน มันแข็งแกร่งมาก เขาอุ้มทุกคนมาที่นี่ แต่ว่าคุณเมสันไม่ชอบมัน และฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อะไรอ่ะ อุ้ย ใส่สีเทียนเข้าไปได้ 1 2อันที่8อยู่ไหน หาไม่เจอแล้วอะหรือว่ามันมีแค่7อัน อะไร แคลร์เคยมาอยู่ที่นี่อยู่ ไม่เห็นแล้วอะหรือว่ามันมีแค่7อันจริงๆ อ๋อ8น่าจะ8อันแหละเพราะเราหาไม่เจอแล้วโอเคใส่เข้าไป ชึบ แค่นี้แหละหมดแล้ว แล้วอะไรต่ออ๋อคีย์การ์ด cleaner มัน ถูกส่งจัดส่งแล้วอะไรสักอย่างให้รอ result อ๋อก็คือที่เราเก็บสีเทียนเนี่ยก็คือเก็บแล้วให้ไอ้นี้มาสแกนดูเหรอว่าเราทำว่าเราเก็บครบยัง ถูกปะ สแกนไปครับ เสร็จยัง มาสแกนอย่างนานโอ้โห กว่าจะเสร็จ ทางมีไส้แบบเป็นยาวเหยียดเลย เสร็จยัง โอ้มันกลับไปตรงนู้น แล้วมันไปแล้ว ถูกต้อง แสดงว่าโอ้ มีคีย์การ์ดสีม่วง เดี๋ยวนะสีม่วงอ๋อตรงลิฟต์ใช่ไหม เออลองไปดู เนบเนบ ผมเพิ่งเห็นว่ามันมีตัวละครใหม่ด้วยอันนี้ก็คือแนบแนบอันนี้คือควีนบาวเซเลียสโลเซลีนจัมโบจอร์ดแบนบาลีน่า บันบันโอพิล่าเบิร์ด กับตันฟิดเดอร์ทำไมต้องมีกางเกงด้วยเนี่ยสติงเกอร์ฟลิน นายอำเภอโทสเตอร์แล้วก็ แนบนาลีน่า สวัสดีครับ เฮ้ งั้นเราต้องไปตรงไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหม Aquatic Sector งั้นเรามา คลิกเข้าไปไปฝั่งขวาใช่ไหมโอ้ อันนี้น่าจะข้างหน้า ไปฝั่งนี้เหรอ ถูกหรือว่ามันไปได้กี่หลายทาง โอ้ โหทางอีกไกลเลย มันคือ อะไร โอ้ ใช้สีม่วงอ๋อน่าจะใช้อันนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม Aquatic Sector คืออะไร เราต้อง อย่างนี้เหรอ โอเคเรียกโดรนเรามาก่อน โอ้ยตกใจหมดนึกว่าข้างบนนั่นคือแนบแนบ <laughs> โอเค ตัวเราอยู่ไหนอยู่นี่เราจะต้องให้มันมาตรงนี้ มาตรงนี้ก่อนครับ ตึ๊บเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปตรงนู้น เข้าไป นั่นแหละเสร็จแล้วเราก็เอามันมาตรงนี้ ชึบ ทีนี้มันก็น่าจะพังกระจกให้เรา เยี่ยม รอให้เจ้านี่มันสลายไปก่อนหรือมันจะไม่สลาย โอเคไปแล้ว ชึบ ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ โอ้คีย์การ์ดสีส้ม กระโดดออกทางนี้ได้ไหม ปีนตรงนี้ <laughs> แล้วก็กระโดดออกไป ยังไม่ได้สำรวจเลยครับโอ้ นั่นคืออะไร แล้วคีย์การ์ดสีเหลืองเรามีแล้วใช่ไหม ทำไมประตูมันดูใหญ่จังเลยอะ What โอ้ อะไรเราต้องใช้ audio disc โอ้ เปลี่ยนสีโดนเราได้ ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ hat หมวก Santa hat Cowboy hat Party hat อ่ะ Santa hat ดูก่อน มันคืออะไร โอ้ เสียงการซ่อมนี่คือน่ากลัวมาก ไหน มันอยู่ไหน ไอ้เจ้าโดเรามันจะใส่หมวกใช่ไหม ไม่เห็นใส่เลยโธ่ โอเค คงมีทางเดียวที่เราไปได้ นั่นก็คือไปหา <gasps> ตัวใหม่ของเราสติงเกอร์ฟลิน โอเค ไป ประตูนี่มันใหญ่จังเลย เออกระโดดลงไปอู้ ทำไมมันเป็นทางยาวๆอย่างนี้อ่ะมันดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเลย เออ เห็นรูแล้วครับ อยู่ข้างล่าง ลงไป ชึบชึบ ไฟวาแล้ว อันนะสติงเกอร์ฟลินใช่ไหมนะ ชึบ เราโดนตัวเขาได้หรือเปล่า อย่าเพิ่งโดนเลย เหมือนว่าเราเข้ามาในตัวเขาได้เหรอ อ๋อทะลุไปอีกฝั่งเอาเราอ๋อ เราโดนตัวเขาได้ครับ เมื่อกี้ผมโดนไปแล้ว <laughs> ก็นึกว่าโดนไม่ได้ โอเคมา ขึ้นมาตรงนี้ โอ้ หลับอยู่เหรอ Communication อะไรสักอย่าง ขึ้นไป ได้ใช่ไหม ชึบ ต้องใช้ โอ้โห คีย์การ์ดสีขาวเราไม่มีอะ เราต้องทำยังไงอะ ตรงนี้ โอ้ โอ้ เห็นแล้ว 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 มีคีย์การ์ดอยู่ครับ โอเค เยี่ยม เยี่ยม ไปเอาคีย์การ์ด ไปเอาคีย์การ์ด ชึบ สวัสดีครับ อ๋อ เราเดินไม่ได้ด้วย <gasps> มันตื่น สวัสดีครับขยับไม่ ได้
Had a rough day,
โอ้
I can tell.
มันพูดได้
You diligently wait for the moment you leave this wretched place with your child in hand. I can also tell.
Oh my god
Not to undermine your efforts, but I fear that
ผมขี้ เกียจแปลเลยอะเพราะดูเหมือนมันจะพูดเยอะ <laughs> ถ้า
I cannot let it happen.
ใครอยากรู้ก็
And I will gladly show you why, but after I do, you take my advice.
Google Translate ครับ What
Leave this place while you still can.
เขาให้บอกให้ออก
Erase it from your memory.
แล้วก็ลบออกจาก ความทรงจำ
Move on and forget any of this ever happened. And I promise you, tomorrow will be
พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีขึ้นเหรอ แล้ว เราเดินไม่ได้ โอ้ ฮะ What มัน เอ๊ะ <gasps> ทะเล โอ้ my god ตัวนั้น เดี๋ยวนะ ตัวนี้อยู่ใน trailer ผมได้ดู trailer มาแล้วนะครับ แต่ไม่ได้อัดลง แต่ไม่รู้คนอื่นจะได้ดูหรือเปล่า แต่นี่คือเจ้าสติงเกอร์ฟลิน เออตรงนั้นเลอะอะไรมาเหรอ
Welcome to my home.
โอ้
Or at least, I was supposed to be.
ตัวนั้น คือไอ้เจ้าตัวที่มันชื่อโซฟิอัสใช่ไหมเฮ้ย
Down in the dark and cold depths of my facility, the circumstances force you to do things that are out of your nature.
เราลงน้ำได้ สวัสดี ครับ โอ้
When I feel that I'm straying too far off my original course, I head to the room you have found me meditating in to regroup,
อันนี้มันเป็นเหมือนความฝันเราหรือเปล่า เพราะว่าหน้ามันดู ไม่ค่อย
And then I'm reminded that what I'm fighting for is worth all of this pain and suffering.
ชัดนะครับ คือมันเกิดอะไรขึ้น
Of course, none of this is real, but it all could be.
What
I have never had actual sun rays touch me.
เหมือนเรา มายืนเดินเล่นแล้วก็ฟังเขาพูดไป
Imagine that. And I yearn for the day that they finally do.
สวัสดีครับ
I need the children to achieve
เล่นกับเจ้าสติงเกอร์ฟินแหละ <laughs> มันเข้าไปตัวเขาไม่ได้ เออแต่ถ้าเกิดว่าเราเดินไปหาไอ้เจ้าตัวเนี้ย
I will practice the safest of procedures.
เออ น่าจะชื่อโซฟิอัส ใช่ไหม
Whatever I decide to do with the adults, I will make sure to live one final safe the surviving children are delivered to the surface safe and sound.
อ๋อมันเดิน ติดอ่ะ มันเดินได้แค่นี้ครับ เสร็จยังอ่ะ พูดเสร็จยังอ่ะ
And of course, to deliver me to where I choose to be. Oh,
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร
to live the simple life of a completely brainless dead turtle,
เอาจริงผมไม่ได้ฟังเขาพูดเลย กำลังเดินสำรวจอยู่
just munching on shrimp and avoiding getting eaten by turtles all day. You never appreciate how powerful it is to have no conscience until you have none.
ฮะ โบลิ่ง เดี๋ยวนะ โบลิ่ง
I admire your courage,
<gasps> จากภาค 2นี่ที่มัน
so I give you the chance to walk away.
อู้ตรงนั้นก็จะเป็นไอ้เจ้าที่ มันเป็นลูกบาสใช่
Take it.
ไหม
That way you won't lose both your life and the chance to be a child.
ถูกปะโอ้ใช่ ว้าว เขาพูดเสร็จแล้วใช่ไหม ว้าว ทำได้โอนน่าสนุกอยู่นะ เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเรา โอ้ my god
No liver, no intestines,
<gasps> เออ
most importantly,
แบนๆนี่
you only examine organs.
เหมือนเขาเอาตับเราไปเหรอ ทำไม หน้าตาเป็นอย่าง
How am I supposed to eat when there's nothing to eat?
นี้ เหมือนใน trailer เลย แต่ว่าใน trailer ที่ คือมัน
Guess I'm going to have to look elsewhere.
เหมือนเราขี่นกอยู่อะที่ใน trailer นะ อุ้ยตกใจหมดเลยเมื่อกี้ ตอนแรกนึกว่าสติงเกอร์ฟินพูดนะ แล้วผมขยับไม่ได้แล้วอะ แล้วหน้าจอดำหมดเลย เออ ก็ที่เดิม <laughs> ฮะ กลายเป็นสติงเกอร์ฟินแล้วเหรอ?